เงินเดือนเท่าไหร่ เสือก อ้วนขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่จะแต่งงาน เสือก ทำงานอะไร เสือก มีรถใช้ไหม เสือก อ้าวป้าแอนเอาพี่พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ แก้ม นี่เจอกันแป๊บเดียว อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เออสงสัยจะจริงอะพี่ พอดีว่าช่วงนี้หนูทำงานอยู่แต่ในห้องอะ
เอ้า แล้วนี่ทำไมอยู่บ้านอ่ะไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยหนูกลายเป็นนักเขียนนิยาย ก็เลยได้ทำงานแต่ในบ้านนะคะ
เป็นนักเขียน ถ้าอย่างนั้นก็ไส้แห้งนะสิโธ่เอ้ยดูอย่างลูกๆป้าสิเรียนจบจากนอกเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนเป็นแสนเชียวนะ
โห เป็นแสนเลยเหรอคะคุณป้า
อืม
อ๋อ แล้วคุณป้ากับพี่ๆเนี่ยมาทำธุระอะไรแถวนี้เหรอคะ พอดีว่าพ่อกับแม่ของหนูเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดอะค่ะ หนูก็เลยได้อยู่บ้านคนเดียว
อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะพอดีว่าพวกป้าเนี่ยมาเที่ยวแถวนี้ก็เลยอยากจะแวะมาพักที่บ้านหนูแก้มสักหน่อย
อ้าว แล้วทำไมคุณป้าไม่บอกหนูก่อนล่ะคะ
จะโทรให้เสียเวลาทำไมล่ะแก้ม ก็เราเป็นญาติกันไงยังไงแก้มก็ให้นอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ อย่าบ่นเลยนะแก้มบ่นให้มันน้อยๆหน่อย แก่แล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เออแก้ม งั้นเดี๋ยวฝากไปยกของที่หลังรถเลยนะ พอดีว่าขับรถมาไกลอ่ะ ปวดหลัง
เออ
อุ๊ย โอ๊ย รู้สึกไม่สบายท้องอ่ะปวดท้องอ่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ โอ๊ย
คุณป้าคะ
เออคือว่าป้ารบกวนหน่อยแล้วกันป้าเองก็แก่แล้วยกของไม่ค่อยไหวอ่ะ
แต่ว่า
ถ้าอย่างนั้นป้าเข้าไปรอในบ้านเลยละกันนะ
วางไว้ตรงนี้นะคะ
ขอบใจจ้า ช่วยจัดห้องให้พวกฉันด้วยนะ
เอาสองห้องนะแก้ม
สองห้องอะไรกันอะ
เอ้า ก็ผมเป็นผู้ชายอ่ะจะให้ผมกับแม่นอนห้องเดียวกันเหรอ ก็ต้องแยกกันนอนอยู่แล้วดิ
แกไม่อยากนอนรวมกันเลยแล้วฉันอยากนอนกับแม่งั้นเหรอ งั้นแก้มพี่ขอสามห้องแล้วกันนะ
ฮะ เออแล้วทำไมพี่ๆไม่นอนรวมกันไปเลยอะคะ ไหนๆก็เป็นพี่น้องกันอะ
นี่จะให้ฉันนอนเบียดกับลูกๆหรือไง เขาก็โตๆกันหมดแล้ว
ใช่ พี่นอนห้องเดียวกับแม่พี่ไม่ได้หรอก มันเบียดกันอะ แก้มก็แค่ไปจัดเพิ่มอีกแค่ห้องเดียวอะมันไม่ยากอะไรหรอก เนาะ
ใช่
ถ้ามันไม่ยากเนี่ย พี่ๆก็ไปจัดห้องเองสิคะ
โอ้แก้ม พี่ขับรถมาเหนื่อยๆนะ ขอพักหน่อยเถอะ
ใช่ พี่เองก็นั่งรถมันเหนื่อยเหมือนกันอะ แก้มอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ ก็ไปจัดห้องให้พี่แล้วกันเนาะ
อ่ะแก้ม ไหนๆก็ไหนๆจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วอะ ช่วยยกของไปให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยยกขึ้นไปข้างบนให้นะคะ
ขอบใจจ้า
แกงเขียวหวานได้แล้วค่ะ
นี่แก้มพี่จะบอกอะไรให้นะ ของในตู้เย็นเนี่ยวันหลังเราต้องซื้อตุนไว้เยอะๆนะ เวลาแขกมาเนี่ยจะได้มีอะไรเสิร์ฟเขา
ใช่แก้ม เวลาแขกไปใครมาเนี่ย จะได้ไม่อายเขา
เออ แล้วนี่มีรถขับหรือยังล่ะ
อ๋อ ยังไม่มีเลยค่ะ
เอ้า นี่ยังไม่มีรถขับอีกเหรอ อืม แบบนี้เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ลำบากแย่เลยอ่ะดิ
ก็ไม่นะคะ พอดีว่าหนูก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วค่ะ
หืม ไม่ได้ออกไปไหน อยู่แต่ในบ้านงั้นเหรอ โหแก้ม แบบนี้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากกบในกะลาสิ
สมัยเนี้ยไม่มีรถไม่ได้นะ เอางี้ไหมซื้อต่อจากป้า ป้าขายให้ถูกๆเลย
ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีหนูเนี่ยก็
นี่แต่งงานยัง
เอ่อยังค่ะ หนูยังไม่มีแฟนเลยค่ะ
เอา เลือกเยอะแบบเนี้ยระวังนะจะไม่ได้แต่ง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะคุณป้า หนูอยู่คนเดียวก็สบายดีค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยหนูโฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ แล้วงานเขียนของหนูเนี่ยก็กำลัง
อืม คุณแม่ อร่อยมากเลยชิมดูไหมชิมเร็ว
ไหนลองดูสิ
อืม
อืม อร่อยจริงด้วย
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยพ่อกับแม่แกเนี่ยเมื่อไหร่จะได้อุ้มหลานเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกตูดใหญ่ๆแบบเนี้ย หาไม่ยากหรอก
เออนี่ว่าแต่งานเราอะเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
อุ้ยแก้ม จะไปถือสาแม่พี่เลยนะอย่าไปโกรธแม่พี่เลยคือ เราอะไม่ได้เจอกันนานไงแม่พี่ก็เลยถามไปงั้นแหละ
ใช่ ที่ผู้ใหญ่เขาถามเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วง อย่าคิดเยอะเลยนะแก้ม เราเนี่ยเป็นญาติกันทั้งนั้น
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเตียงที่จัดไว้รับรองแขกเมื่อคืนน่ะมันแข็งมากเลย ป้าว่าต้องซื้อให้มันดีกว่านี้หน่อย ไม่งั้นนะแขกจะว่าเอาได้ นี่ เห็นเป็นญาติกันหรอกนะถึงได้เตือนด้วยความหวังดีอ่ะ
เออคุณป้าคะหนูได้ข่าวว่าคุณลุงเนี่ยเกษียณไปแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณลุงได้เงินบำนาญเท่าไหร่เหรอคะ
เออ ก็ หมื่นห้าน่ะ
โหยแต่ว่า คนข้างบ้านของหนูเนี่ยเขาได้เยอะกว่านี้อีกนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็สบายไปแล้วค่ะ ทำไมคุณป้ายังสภาพนี้อยู่เลยอะคะ เออ พี่จู เนี่ย ดูดีๆแล้วตีนกาพี่ขึ้นเยอะเลยนะคะไม่เจอแค่แป๊บเดียวโห ตีนกาเนี่ยขึ้นเต็มหน้าพี่หมดเลยค่ะ นี่พี่ได้ใช้อายครีมบ้างหรือเปล่าคะ เออ ได้ข่าวว่าสามีของพี่เนี่ยติดยาแล้วก็ติดคุกด้วยอ่ะ พี่จูไหวปะเนี่ย โอ้ยโอโอนะพี่สู้ๆนะคะกอดก่อนนะ สู้ๆนะ เออพี่หลงคะแก้มได้ข่าวว่าเมียพี่เนี่ยหนีตามชู้ไป พี่อย่าเสียใจไปเลยนะ อ้าว นี่ พี่หลงไม่รู้เรื่องเหรอคะ อุ๊ย ลืมไปอ่ะว่าเขาบล็อกเฟซพี่ทิ้งไปแล้วอ่ะ อืมไม่น่าพูดเลยอ่ะทำให้พี่ๆเนี่ยเที่ยวกันไม่สนุกเลยอ่ะ อุ๊ย พูดถึงเรื่องเที่ยวปุ๊บแก้มก็นึกขึ้นได้ปั๊บ คุณป้าคะ คุณป้าบอกว่า ลูกๆของคุณป้าเนี่ยได้เงินเดือนเป็นแสนแสน งั้นเงินห้าแสนที่ยืมพ่อกับแม่ของหนูไปเนี่ย เมื่อไหร่คุณป้าจะคืนนะ
นี่ทำไมพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ล่ะ หัดคิดถึงใจคนอื่นบ้างสิ
คิดถึงความรู้สึกคนอื่นงั้นเหรอคะ แล้วคุณป้ากับพี่ๆเนี่ยเคยนึกถึงจิตใจของหนูบ้างไหมคะ เราเนี่ยเป็นญาติกันแท้ๆ ควร take care กันให้มากกว่านี้นะคะ
ก็เพราะว่าเป็นญาติกันไงถึงได้เตือนอ่ะ
ได้ค่ะ งั้นหนูขอพูดตรงๆบ้างนะคะ เงินเดือนเท่าไหร่ เสือก อ้วนขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่จะแต่งงาน เสือก ทำงานอะไร เสือก มีรถใช้ไหม เสือก เห็นไหมล่ะคะ พอพูดตรงๆออกไปเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครรับได้เลย คำพูดเนี่ยไม่ควรที่จะพูดจี้ตูดคนอื่นเขาแบบนี้นะคะ แล้วถ้าพวกคุณเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยก็เก็บปากไว้กินข้าวอะค่ะ อ๋อ แล้วคุณป้าเนี่ยบอกว่าบ้านของหนูเนี่ยเตียงมันแข็งไปใช่ไหมคะ คุณป้าบอกว่าคุณป้ามีเงินเยอะนี่ทำไมไม่ไปพักที่โรงแรมเอาล่ะ แล้วพวกพี่เนี่ยก็ไปเก็บข้าวของให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วออกไปจากบ้านหนูซะ หนูจะกินข้าว ขอโทษขอโทษนะ